ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวหน้าละเอียดขึ้นแล้วก็รอยย่นจางลงนะคะ
ตื่นเช้ามาเนี่ย หน้ามันจะสว่าง
บริเวณที่เป็นริ้วรอยนะคะ ได้ตื้นขึ้น
รู้สึกชอบมากค่ะ
ตอนนี้ใช้เป็นขวดที่2แล้ว
ประทับใจค่ะ แล้วก็กำลังจะสั่งชุดต่อไป สำหรับความประทับใจสำหรับ YSKIN ที่ได้ใช้ไปนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่2ที่ได้ลองใช้แล้วค่ะ
รู้สึกประทับใจนะคะ ตั้งแต่ใช้มาก็คือหน้าละเอียดขึ้นรอยดูลดลงนะคะ สิวยุบค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มใช้มา 3 กระปุกแล้วนะคะ บริเวณที่เป็นริ้วรอยนะคะ ได้ตื้นขึ้น
ปัญหาผิวก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นรอยย่นที่หน้าผากนะคะ แล้วก็รูขุมขนกว้าง ตอนนี้ใช้เป็นขวดที่2แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวหน้าละเอียดขึ้นแล้วก็รอยย่น จางลงนะคะ อันนี้ก็คือ หน้า สดๆหลังจากล้างหน้านะคะ
ตั้งแต่ชุดแรก ทำให้ได้รู้สึกว่า รูขุมขนเล็กลง หน้ากระจ่างใสขึ้น จุดด่างดำบริเวณใบหน้าที่เป็นรอยสิวแล้วก็รอยฝ้าค่อยๆลดเลือนแล้วก็จางลงค่ะ
สังเกตว่าผิวมันจะ เงาเงา ผิวละเอียดขึ้นนะคะ
ชุดนี้เป็นชุดที่2ที่ได้ลองใช้แล้วค่ะ
บริเวณที่เป็นจุดด่างดำได้ลบเลือนและหายไปนะคะ จนเพื่อนๆทักเลยค่ะ
ประทับใจค่ะ แล้วก็กำลังจะสั่งชุดต่อไป
ตัวนี้เลยค่ะ YSKIN
YSKIN นะคะ
ชอบมาก